มื้อนี้อยากกินแกงน่อข่าเนาะทุกคนก็เลยสิมาลกเอาน่อข่าอยู่ข้างๆเฮือนนี่แหละเนาะไปกินสามีบอกว่าเคยกินแต่หัวหน่อมันบ่เคยกินคุณสามีค่อยยังบ่ฮู้จักของแซ่บเนาะแล้วว่าหัวมันเอาไว้ใส่ต้มยำบ้านของเฮานี่แหละแม่นส่วนหลายละกินหน่อมันข่านี่ก็ลกหยาบขนาดเลยที่มันเป็นหน่ออ่อนหลายแล้วบ่ได้ลงมาลกเอาตอนนี้มันเริ่มแก่เบิดแล้วเวลาที่มันป่งนี่ลกเอาไปกินโลดเพราะว่าหัวมันก็ยังอยู่ตอนเอามาปลูกก็บ่คิดว่าต้นมันสิใหญ่ปานนี้เป็นต้นน้อยๆคิดว่าบ่แม่นหน่อข่าใหญ่สองพ่อลูกนี่ก็จักลงมานำเอ็ดหยังเนาะอยากลงมาเบิ่งแม่ลกเนาะค่ะเอาเปลี่ยนกันอุ้มเปลี่ยนกันลกเนาะเพราะว่าแว่นดึงจังใดก็บ่ขึ้นก็ให้คุณสามีดึงให้เพราะว่าคุณสามีเราบ่ฮู้ว่าหน่อใดอ่อนหน่อใดแก่ว่าอะไรเนาะทุกคนเราบ่เคยอยู่บ้านนอกแบบเฮาอะนะตอนทำอิฐแว่นก็งงอยู่ได้ว่าบางอย่างคุณสามีคือว่าบ่ฮู้เทื่อหน่อไม้แก่หน่อไม้อ่อนก็ยังบ่ฮู้ก่อนนี่เพื่อสิปรับตัวให้เข้ากับคุณสามีนี่บ่แม่นเรื่องง่ายกันง้องแงงง้องแงงอยู่หั่นแหละเพราะว่าคนนึงก็อยู่แต่กรุงเทพเคยเข้าป่าบ่เคยหากินบ่เคยกินของแบบบ้านนอกคือเฮาแว่นก็อยู่แต่บ้านนอกเคยคบกับคนกรุงเทพจักเทื่อเนาะแม่นแล้วเนาะมีหลายคนถามเข้ามาอยู่ว่าสามีเป็นคนจังหวัดใดบ้านใดเป็นคนกรุงเทพเกิดอยู่กรุงเทพใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพอีจนแว่นเอิ้นเราว่าคุณซายสิให้เล่าชีวิตของสองคนเฮานี่ก็คือปานในละครหนังพู้นแหละตอนนี้แว่นก็เกี่ยมเครื่องสิแกงเนาะค่ะแล้วแหละเนาะค่ะออกมาก็ได้น้อยเดียวนี่อันนี้เป็นปลาหมึกแห้งสิใส่ปลาหมึกแห้งนะมีหยังก็ใส่ไปเบิดมื้อนี้ได้แกงแต่หน่อข่าอย่างเดียวเด้อทุกคนใส่เครื่องแบบใส่เห็ดบดตัดตีนเรียบร้อยล้างอย่างเดียวมักแปลว่ามีหยังก็ใส่ไปหลายๆอย่างนี่อันนี้ก็ค้นมาจากตู้เย็นพู้นแหละมีมักบวบมักเอื้อขั้นตอนแรกเดี๋ยวแว่นก็สิใส่ปลาหมึกกับมักเผ็ดลงไปก่อนสามหน่วยสมัยก่อนนี่ตำเอาได้มักเผ็ดสมัยนี้ใส่เป็นหน่วยเลยกัดเอาว่าคุณสามีนี่บอกกินเผ็ดแต่ว่าแว่นนี่มักเผ็ดนี่แหละเนาะเฮาสองคนก็มีหลายอย่างที่แตกต่างกันเลยว่าคันบ่ปรับโตเข้าหากันนี่อยู่นำกันบ่ได้ด้วยความที่เฮาสองคนยอมปรับโตเข้าหากันเลยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขการแกงของแว่นนี่ก็ใส่อย่างที่มันสุกซ้าลงไปก่อนเนาะอันใดที่มันเปื่อยไวก็บ่ฟ้าวใส่ใส่น้ำหลังนี่มิกกี้ก็แล่นออกไปเก็บผักอีตู่ฮ้อนเด้ก็มีใบผักสะแงงน้ำเนาะเหี่ยวแล้วแหละเนาะเสียดายมันก็เลยเอามาใส่อ่ะพอดีว่าสิต้มอยู่นอกเนาะแต่ว่าแบบครัวมันฮ้อนฮ้อนแฮงบ่ไหวก็ส่องหน้าเนาะยันหน้าดำก็เลยเข้ามาแกงอยู่ในเครื่องลงไปครบสุอย่างแล้วบัดนี้ถ้าแต่มันสุกแล้วบางท่าก็มาปอกมือหุงกินเพราะว่ากว่าสิแกงสุกก็ใช้เวลาหึงเติบเนาะข้าวก็หากะหุงยังบ่ทันได้สุกซ้ำบ่อ๋อลืมบอกไปว่าเฮาใส่กุ้งนำเด้อทุกคนบอกแล้วว่ามีหยังก็ใส่ไปโลดบอกเลยว่าแกงมั่วๆแบบนี้นะแซ่บสุดน้องเซอร์นี่บ่ขาดสารอาหารแน่นอนเพราะแว่นนี่กินทุกสิ่งทุกอย่างมากินนำกันมาแม่
คุณ ฮะ ส่วน นอก ช่วง อยู่ เพราะ คือว่า บาง แต่ เถียง เพราะ บ่ ส่วน บ่ ลาว ตอน ไทย ตอน ปอก บ่นะ นี่ แว่น สมัย เพราะ บอก แต่ดอก กัน การ แล้ว แดด ใส่ เพราะ แว่น เลย
อยากทำคลิปเป็นสนใจเรียนคอร์สทำคลิปออนไลน์
กับเราสองคนทักมานะคะ
ทักมาเลยครับ